นายสุมนมาลาการ อนิสงส์ของการถวายดอกไม้บูชาพระพุทธองค์ นายสุมนมาลาการเป็นชาวเมืองราชคฤห์ เขามีหน้าที่นำดอกไม้วันละ8 ทนานเข้าถวายพระเจ้าพิมพิสารในเช้าตรู่ของทุกวัน หลังจากนั้นเขาจะได้รับทรัพย์วันละ8 กหาปณะ ต่อมาเช้าวันหนึ่งขณะที่เขากำลังถือกระเช้าดอกไม้ จะเข้าประตูเมือง พระพุทธเจ้าได้เสด็จออกบิณฑบาตพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์500 รูป พระองค์ทรงเปล่งพระรัศมีด้วยพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ นายมาลาการเห็นเช่นนั้นจึงเกิดความเลื่อมใสและคิดว่า วันนี้เขาไม่มีไทยธรรมที่จะถวายพระพุทธองค์ นอกจากดอกไม้ทั้ง8 ทนานนี้ เขาจึงตัดสินใจถวายดอกไม้ บูชาพระพุทธเจ้า ในใจจึงคิดว่า แม้จะถูกพระราชาสั่งประหารชีวิตหรือขับไล่ออกจากเมืองก็ตาม วันนี้เขาได้ทำสิ่งที่เขา พอใจมากที่สุด หลังจากที่เขาได้ถวายบูชาพระพุทธองค์แล้วเขาได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปหน่อยหนึ่ง ก็ตัดสินใจเดินกลับบ้านด้วยสีหน้าเอิบอิ่ม เมื่อเข้าไปในบ้านก็ได้เล่าให้ภรรยาฟัง แต่ภรรยากลับไม่พอใจ เนื่องจากนางเป็นหญิงไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงด่าว่าเขาต่างๆนานาว่า จะนำความพินาศมาให้กับ ตนและลูก จึงรีบเข้าไปกราบทูลพระราชาเพื่อที่จะให้ดูว่าตนนั้นพ้นผิดจากเรื่องนี้และไม่เห็นดีงามด้วย ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ทรงเต็มไปด้วยความศรัทธาใน พุทธศาสนา เมื่อสดับฟังเช่นนั้นก็ทรงทราบทันทีว่า หญิงผู้นี้ไม่มีศรัทธา แต่พระองค์ก็แสร้งทำเป็นทรงกริ้วแล้วรีบเสด็จไปกราบเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศเกียรติคุณของนายมาลาการให้ปรากฏแก่มหาชนทั่วไป จึงประทับที่พระลานหลวงไม่เข้าไปในพระราชวัง พระราชาได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธองค์และ พระภิกษุสงฆ์ แล้วตามส่งพระพุทธเจ้าเสด็จกลับวัดเวฬุวันแล้ว ต่อมาพระเจ้าพิมพิสาร ทรง รับสั่งให้นายสุมนมาลาการเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อนายสุมนมาลาการเข้าเฝ้า พระเจ้าพิมพิสารตรัสยกย่องเขาว่าเป็นมหาบุรุษ และ ให้เขาได้เลิกกับภรรยาผู้ไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ต่อมาพระองค์ได้ประทานสิ่งของ8ชนิด ให้กับเขาได้แก่ ช้าง ม้า ทาส ทาสี เครื่องประดับนารี อย่างละ8 ทรัพย์อีก 8,000 กหาปณะ บ้านสวยอีก8ตำบล ตกเย็นวันนั้น พระภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในวัดเวฬุวันพากันสนทนาในโรงธรรม กล่าวถึงการบูชาพระพุทธเจ้าของนายสุมนมาลาการ ว่าได้รับของประทานถึง8อย่าง จากพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดทำกรรมแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง เป็นผู้เอิบอิ่มมีความสุขใจ นั่นแหละเรียกว่ากรรมดี